ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกับมินาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยมินาจะไม่ได้มาสอนเต้นนะคะ แต่ว่าจะมาสอนเทคนิคท่าหนึ่งนะคะ เอาไว้ใส่รวมการใช้กับการเต้นได้ นั่นก็คือการตั้งหัวหรือว่า headstand นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูสิ่งสำคัญหลักๆก่อนนะคะ ที่มินารู้สึกว่ามันสำคัญมากนะคะ 3 อย่าง 1 หมวกนั่นเองค่ะ ใช้เป็นหมวกไหมพรมหนาๆแบบนี้นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย คนที่ฝึกเริ่มแรกเนี่ยจะเจ็บหัวมากๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้มีหมวกนี้นะคะ หรือว่าหาผ้าเนี่ยมาปูให้มันหนาในระดับหนึ่งนะคะ เวลาที่เราทำเนี่ยมันจะง่ายขึ้นแล้วก็จะรู้สึกว่านุ่มหัวขึ้น 2 ก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ อยากให้ใส่นะคะ เวลาเราล้มแรงๆเนี่ยเล็บหรือว่านิ้วเท้าเนี่ยมันจะพลิกมันจะแพลงได้นะคะ ก็อันตรายรองเท้าเนี่ยมันจะ save เท้าเรา 3 นะคะ จะเป็นส่วนของสถานที่นะคะด้วยนะจะเน้นฝึกกับผนังที่เป็นผนังปูนจริงๆอะนะคะ จะรู้สึกว่าปลอดภัยมากกว่าผนังที่เป็นไม้บางๆมากกว่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเริ่มจากการให้เราลองตั้งแบบนี้ค่ะ เอามือวางไว้แบบนี้ ทีนี้เอาหัวตั้งให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเป็นประมาณนี้นะคะเป็น3จุด 1 2 3 ตั้งแบบนี้ด้านข้างนะคะ ของอาจจะเป็นอ้าออกนะแล้วก็ตั้งหัวไป ทีนี้ให้เราเนี่ยหันหน้าเข้าผนังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราทำจริงเนี่ยหลังเราจะติดกับผนังนะคะ เอามือตั้งหัวตั้งนะคะ ทีนี้ค่อยๆยกก้นขึ้นนะคะปึ๊บ ขาตึงและค่อยๆไต่ปลายเท้าเข้าไปเรื่อยๆ สังเกตนะคะ ตอนที่เราไต่ปลายเท้าเข้าไปเนี่ยขาจะเริ่มตึงช่วงหลังช่วงก้นนะคะ จะเริ่มยกขึ้นใช่ไหมคะให้เราก้าวขาไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะทำเหมือนกระโดดปุ๊บและโยนตัวเองขึ้นไป ถ้าเอาที่ balance ง่ายสุดสำหรับแม่หนักคือการกางขาแบบนี้ค่ะ จะ balance ได้ง่ายสุด ตอนนี้หลังกับก้นก็จะติดผนังนะคะ พอเริ่มเหนื่อยอยากลงแล้วให้ตั้งสตินะคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บขาเข้ามา เอาขาด้านไหนลงก็ได้ด้านหนึ่งปุ๊บ แล้วก็อีกขาหนึ่งตามนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะหรือสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่เหมาะกับการฉีกขานะคะ ก็เอาขาพาดขึ้นไปตรงๆก็ได้นะคะ แต่ว่ามันต้องใช้แรงเตะขึ้นไปนิดนึงนะคะ ก็ให้เหวี่ยงขาแรงๆนิดนึงปุ๊บแล้วก็อีกขาหนึ่งขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดจะเอาลงก็ค่อยๆย่อขาทีละส่วนหดขาแล้วก็ลง ทีละข้างแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราฝึกได้สักพักแล้วนะคะจนเรารู้สึกว่าหลังเราเนี่ยเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ ให้เราฝึกเหมือนเดิม แต่ว่าเอาตัวเราเนี่ยออกมาจากผนังอีกนิดนึงประมาณ 30 เซนนะคะ ทีนี้ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็ค่อยๆขึ้นนะคะ พอมันมีสเปซมากขึ้นเนี่ยหลังเรามันจะเอนไปข้างหลังแบบนี้ปึ๊บ นะคะนี่นะเอาเท้าแตะอยู่นะก็เลยยังอยู่ได้นะคะ ทีนี้ก็ลองเอาออกข้างนึงทีละข้างอย่างนี้นะคะ ให้ balance เรามันค่อยๆชินนะคะ จนเราสามารถที่จะเอาออกได้ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ เห็นไหมตึ๊ก ตึ๊กเอาออกทีละนิดนะคะ วิสองวินะคะ เป็นแบบนี้ ถ้าไม่ไหวแล้วก็เอาลงเหมือนเดิมนะคะ เก็บแล้วก็เอาลง ตั้งเหมือนเดิมเลย แล้วก็ค่อยๆยก ค่อยๆไต่ๆให้อย่างมันขึ้นมานะคะ ก็ค่อยๆเตะขึ้นเบาๆนะคะเนาะอีกขาข้างหนึ่งตามมา ปึ๊บจนว่าได้ที่แล้วก็ค่อยๆลองกางขาดูนะคะแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนหลังเนี่ยมันจะตรงมากเลยนะคะ โอเค ทีนี้พอจะลงก็ค่อยๆหุบแล้วก็เก็บขาเหมือนเดิม ลงทีละข้างแบบนี้นะคะ จะแนะนำให้นิดนึงนะคะสำหรับในบางกรณีสำหรับบางคนเนี่ยหรือว่าในหนังเมื่อก่อนที่ตัวอ่อนมากๆ หรือว่า balance ยังไม่แน่นเนี่ยเวลาที่มันเกิดผิดพลาดมาจริงๆเนี่ยเราสามารถ save ได้ประมาณนี้นะคะ สมมติว่าเราทำแล้วเรายังไม่สามารถ balance ได้100%ใช่ไหมคะสมมติเราทำแบบนี้ปุ๊บ เราเผลอเตะแรงเกินไปปุ๊บเนี่ยมันจะเอ็นไปข้างหลังถูกไหมคะให้เราเนี่ยสมมติว่าเราแบบเฮ้ยกลัวให้เราเนี่ยค่อยๆปล่อยทีละข้างข้างไหนก็ได้เนาะให้มันเอ็นไปเลยข้างหลังปุ๊บ แบบนี้ลงทีละขาเหมือนเดิมเนาะมือก็ยังอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ให้เราแบบลุกขึ้นหรือว่าอาจจะแบบเนี่ยนอนลงไปเลยแล้วก็ แบบนี้นะคะ สมมติทำแล้วแบบเฮ้ยลนลนลนปุ๊บ เนี่ยทีละข้างเนาะให้มัน save ตัวเองเป็นแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยไม่หล่นไปข้างหลังแต่ว่าหล่นไปข้างๆใช่ไหมคะ ก็จะ save ประมาณนี้นะคะ เฮ้ยมันจะเอ็นไปข้างซ้ายหรือข้างขวาใช่ไหมคะเราจะล้มแล้วปุ๊บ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 ฮึบ ให้เราใช้ศอกกับมือนะคะ ช่วยในการรับน้ำหนัก เวลาเราเอนเนี่ยเราจะได้ไม่เอาตัวเราเนี่ยกระแทกพื้นนะคะ เอ้ยล้มล้มล้มช่วยด้วยปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้คล้ายๆกับเหมือนเวลาเราตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่ฝึกได้โดยไม่ต้องเอาตัวแตะผนังสามารถที่จะฝึกโดยการเปลี่ยน position ขาได้นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ลองหุบ อ้า หุบอ้าหรือว่าเป็นฉีกขาเหมือนเมื่อกี้เนาะแล้วก็เป็นแบบหุบ อ้า หุบ อ้าหรือว่าอาจจะไขว้ลองไขว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นับค้าง5วิ1 2 3 4 5เปลี่ยน 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าจะลงก็เหมือนเดิมเนาะ เก็บแล้วก็วาง ด้านข้างนะคะเนาะก็เป็นแบบนี้เนาะ อ่าฮะ ปึ๊บ นี้ลองเปิดออก บลาบลานะคะเนาะไขว้ตึ้ง ไขว้แล้วตึ้ง เนาะอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องการหายใจก็สำคัญเหมือนกันนะคะ พยายามกำหนดลมหายใจอย่าตีปึ้งปึ้งเลยนะคะ ใจเย็นให้มากๆนะคะ จะใช้เวลาฝึกฝนนิดนึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆรู้สึกไงกันบ้างคะช่วงแรกๆเนี่ยก็ยอมรับเลยว่ามันเจ็บหัวจริงๆนะคะบอกอีกทีนึงนะคะว่า center หลักเนี่ยมันอยู่ตรงประมาณนี้นะคะจะไม่ใช่ตรงกลางหัวนะคะจะอยู่ประมาณตรงช่วงเนี้ยเนาะสิ่งที่ยากนะคะสำหรับแม่นาเนี่ยเป็นเรื่องของ balance ในช่วงหลังเนี่ยเพราะว่าเราจะเป็นต้องเกร็งเอวเกร็งหลังเกร็งไหล่เกร็งคอหมดทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็น shape ตรงแบบนี้นะคะเหมือนที่แม่นาทำให้ดูด้านข้างนะคะจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยคนที่ยังไม่เคยฝึกร่างกายแบบเนี้ยตัวมันจะแบบอ่อนยวบไปหมดเลยนะคะเหมือนกับว่าเราไม่รู้จะ control ยังไงนะคะก็สิ่งสำคัญเนี่ยก็จะเน้นฝึกกับผนังก่อนนะคะทำให้ทุกอย่างเนี่ย body เรามันชินนะคะทีนี้ก็ค่อยๆออกจากผนังเรื่อยๆนะคะให้คิดเสมือนว่าเรามีผนังไว้กันเพื่อความสบายใจเฉยๆนะคะทีนี้ออกมาค่ะเราก็จะทำได้นะคะอยากให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะเนาะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะคะมันก็จะมีล้มบ้างเอ็นซ้ายเอ็นขวาปวดตัวปวดหัวในช่วงแรกนะคะขอให้ทุกคนทำได้นะคะใจช่วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe เป็นกำลังใจให้หนานด้วยนะคะยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย